ครับวันนี้พาชมทุ่งบรรยากาศ ทุ่งนาอีสานบ้านค่อย ยามแรงๆครับพี่น้อง วันนี้บ่าววินพิณซิ่ง พาชมทุ่งบรรยากาศบ้านนาอีสานบ้านนายามแรงๆครับ สวัสดีครับเมื่อนี้ครับพาชมทุ่งอีสานบ้านนาครับชมทุ่งอีสานบ้านนายามแรงๆครับพี่น้องเด้อ พาชมทุ่งอีสานยามแรงๆสำหรับพื้นที่แห่งนี้ครับพื้นที่แห่งนี้ครับ พื้นที่ไม่มีคลองชลประทาน เป็นพื้นที่ที่ ถือว่ากันดารเติบครับแห้งแล้งเติบครับพี่น้อง สำหรับพื้นนาตรงนี้ <laughs> พื้นนาอีพอผมบิง <laughs> เจ้าคือไทยใต้เจ้าของอยู่มา จังสี่ล่ะครับ อีพอจงไว้ให้บอกคำพานจะมั่งอย่างเดียวนะ อ่าสำหรับครับ นี่ละพื้นที่ตอนนี้ครับณเวลานี้ครับพี่น้องเด้อ ปลาหลายอยู่ครับในสระครับสระหน่วยบักใหญ่พุ่นละ แต่ว่าบ่มีคลองชลประทานคือเพิ่นติดน้ำซี่ทั่วไป ก็โอเคอยู่ครับพี่น้องยามแรงๆ แต่ลมก็แรงคนวะ คือบ่มีไผอยู่แถวนี้หรอกคนวะมีแต่ผมนี่ละ <laughs> ย่างไปย่างมาอยู่นี่ บางมือก็พอคนเผาถ่านอยู่แถวนั้นครับหน้าดำๆเนี่ย อารมณ์แรงครับปีนี้ครับเป็นหยังคือบ่มีไผอยากมาอยู่คนวะ เพราะลมมันแรงครับกลางทุ่งนาเด้ออยู่บ้านสวนดีกว่าครับพี่น้อง อยู่บ้านสวนดีกว่า ปลากะ เอากินยากอยู่เพราะมันหนาว แต่มีแหวานก็โอเคครับพี่น้องเด้อปลาในสระ สระลูกบักใหญ่เลยปลาบ่อึดครับพี่น้อง หรือว่าอยากแกงสายบัวก็ได้สำหรับคนอยากมีไอเดีย ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ ก็ขุดสระมาหลายปีแล้วครับพี่น้อง ในน้ำในนามีปูก็มีครับคนขุดเอาหมดแล้ว เดี๋ยวพาเดินชมทุ่งครับเดินชมทุ่งอีสานครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ยามแรงๆครับ ยามแรงๆลมก็แรง อีสานบ้านเฮาครับพี่น้องเด้อเป็นหยังเขาถึง หนีจากบ้านจากซองไปไกลไปทำมาหากินอยู่กรุงเทพกรุงไทย ก็เพราะว่าอยู่บ้านเฮาจักสิกินหยังเพิ่นว่า เห็นบ่ครับพี่น้องสำหรับผมไปบ่ได้ครับ เฒ่าแล้ว จากไปอยู่ครับ เฒ่าแล้วจักไผสิจ้างเพิ่นว่า ก็เลยต้องจำใจอยู่ ส่วนมากครับหลังจากปีใหม่จะเงียบเหงาครับพี่น้องเด้อ จะเงียบเหงาแน่ จะบ่คือช่วงเทศกาล คึกคืนสำหรับอีสานบ้านผมครับ สำหรับอีสานบ้านผมจะคึกคืนหลายช่วงปีใหม่หลังจากปีใหม่ผ่านไปก็จะเงียบเหงา มีแต่ความว่างเปล่าในทุ่งนา เพราะว่าคนลงกรุงเทพกรุงไทยหมดแล้วครับ ไปหารับขายแรงงานทางกรุงเทพกรุงไทย เหลือแต่คนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านส่วนมากครับ หรือว่าคนไปบ่ได้คือผมนี่ละ เจ้าก็เดินมาเรื่อยๆแล้วเพิ่นว่า เดินมาไกลเติบอยู่ครับ ตรงหุ่นหน้าอีพออีแม่ <laughs> ทางมีเป็นหน้าบ่าววินเพิ่นว่า ผู้เดียวกันบ่เพิ่นว่า ทางนี้ทุ่งนาบ่าววินเพิ่นว่า จะคือปล่อยไว้ถิ่มเพิ่นว่า บ่ได้ปล่อยถิ่มหรอกครับพี่น้องมันลมแรงอยู่บ้านสวน ดีกว่า ปล่อยทุ่งนาให้ ว่างเปล่าแบบนี้แหละ ลมก็แรงเพิ่นว่า เอาบรรยากาศครับบรรยากาศท้องทุ่งนาอีสานมาฝากครับพี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่งนาอีสาน ยามแรงแรง ลมก็แรง สำหรับคนอยู่ ไกลบ้านให้ได้มึงครับพี่น้อง สำหรับคนอยู่ไกลบ้านให้ได้ชมว่าบรรยากาศบ้านเราเป็นยังไงนะ นี่แหละครับอีสานบ้านเฮาขนานแท้ครับ แถวใดระบักทิศคุณวะ แถวอำเภออาจสามารถบ้านเกิดถิ่นกำเนิดเมืองร้อยเกิดครับพี่น้องบ้านกับผมเอง <laughs> ทางคุณเป็นโคกปลาเห็ดครับ บ่มีคลองชนน้ำประทานคือเพิ่นดอกครับ ไม่มีคลองชนประทาน ผ่านคือแถวโซนแม่น้ำซีครับพี่น้อง ดูพี่น้องลมครับลมแรง หน้าผู้ใดล่ะเพิ่นล้อมรั้วไว้ดี <laughs> หน้าบ่าววินบ่ ว่าสั่น เอาพี่น้องบ่รอบกับบ่เหลือมันวะ มื้อนี้มาทงอีกแล้วมาหน้าอีกแล้วมาซ่อมมึงครับพี่น้อง จากแต่ก่อนครับ ขุดสระไว้สี่ปีที่แล้ว ปลูกต้นไม้ไว้มากมายแต่ไม่ค่อยหัวซา <laughs> เพราะว่าอยู่บ้านสวนครับบ้านสวนมันสำบายกว่าอยู่พี่ อยู่พี่บ่น่าอยู่เพิ่นว่า ก็น่าอยู่อยู่ผมว่ามันลมแรง แดดก็ร้อนจัด ลมก็แรงจัด ลมแรงช่วงใดเพิ่นว่า เห็นปีที่แล้วล่ะครับก็ปีนี้ครับพี่น้องลมแรงมากมากเลย โลกเขาเปลี่ยนไปมากผมว่าร้อนก็ร้อนจัดลมก็แรงจัด เอามึงโลดพี่น้องบรรยากาศ แต่มาเฮ็ดบ้านอยู่เดียวๆแถวนี้ คือสิอยู่ได้ <laughs> หลังคาสิบ่เพิ่งเพิ่มเพิ่นว่า ก็เลยว่าปลูกต้นไม้ไว้กินดีกว่า เอาปลาในสระไว้กินดีกว่าครับพี่น้อง ลมแรงครับพี่น้องสำหรับปีนี้ ปีที่แล้วก็แรงครับแต่บ่แรงปานปีนี้ครับ ต้นไม้ก็คิดว่าได้กินอยู่ดอกครับสี่ปีผ่านไปแล้ว มากะสิมาย่ามมังสิแหละครับพี่น้อง มายามมึง ว่าต้นไม้ยังเหลือ ทรงเก่าบ่ <laughs> ล้อมไว้ดีมันก็สิบ่เอาไปดอกติ <laughs> ต้นไม้งัวกล้วยก็สิบ่ขึ้นมากัดครับพี่น้อง เฮ็ดเถียงนาน้อยจักหลังหนึ่งก็ดีอยู่ครับหรือบ้านนอกดาวแต่ว่าบ่เหมาะครับผมว่าลมแรงครับอยู่บ้านสวนดีกว่าครับ เอาคิดว่าปลูกต้นไม้ไว้กินครับพี่น้องเบิ่งเด้อสังเกตลมครับพี่น้อง สำหรับ บ้านอยู่กลางทุ่งนี่ แต่มาเฮ็ดนี่ผมว่ามันก็ อยากลำบากเติบอยู่ แต่ว่าก็ดีไปอย่างครับ เราเปลี่ยนจากทุ่งนา เป็นโคกหนองนาย่อมย่อม มีไม้ผลไว้กิน มีปลาในสระไว้กินครับพี่น้อง หรือว่าเปลี่ยนจากทุ่งนาประมาณครึ่งไร่ครับตรงนี้จะเฮ็ดโคกกับเฮ็ดสระครับพี่น้องเด้อ เฮ็ดโคกกับเฮ็ดสระ แต่กะ ตกลูกตกหลานจะเขาสิมาอยู่กะแล้วแต่เขาครับเราสร้างไว้แล้ว โอ้บักสีดาครับ สีดา <laughs> เอา หลายหน่วยอยู่ตัวละบ่ลงมามึงก็ได้ หลายลูกอยู่นะ บักสีดาครับพี่น้อง แต่ก้อนดกครับ มาลดน้ำบ่อยๆ แต่ว่าบ่ได้ลดน้ำมันก็บ่ดกครับพี่น้อง สำหรับพื้นที่ตรงนี้ ก็บักสีดาก็สามสี่ห้าต้นพุ่นทางพุ่นก็มี ต้นไม้ได้กินหลายต้นอยู่ครับ แต่ก็ อยากกินปลาอยู่ <laughs> อยากเอาแหมาลงอยู่ สาขนาดนี้ครับพี่น้องว่านแหผู้เดียวได้กินบ่ ผมบอกว่าต้องว่านหลายๆคนครับพี่น้องขนาดนี้มองเห็นอยู่ณเวลานี้ก็ลึกเติบอยู่ได้ครับ น้ำเกือบสองเมตรได้ ถ้าลงประมาณสามสี่แหนี่ได้กินแน่นอนครับพี่น้องเจ้าคือบ่สะเราบอกทิศมาสะไปขายคือเพิ่น แต่สะก็ได้กินครั้งเดียวครับพี่น้องเด้อ สะก็ได้กินครั้งเดียวมันก็กินบ่หมดดอกครับกินเดือนสองเดือนก็บ่หมด ถ้าสะขึ้นไปถ้าเอาขังไว้มันก็ตายครับ เอาไปขายไปตากแห้ง สูเอาไว้ในสระนี่แหละครับเอาแหมาหวาดกินเรื่อยๆสำหรับไอเดียผมเด้อ หรือว่าเขาอยาก สร้างสรรค์ต่อบ่สร้างโคกหนองนาต่อบ่ ก็คิดไว้อยู่ครับนี่ มะขามมันตายยืน หาต้นไม้อื่นมาปลูกแทนที่แรกว่าจะห่มมะขามเป็นหลัก <laughs> เพื่อกันลมมันวะ เดี๋ยวต้นเดียวครับปลูกสองต้นครับ มะขาม เอาต้นไม้อื่นมาลงเลยอยู่ ครับพี่น้อง <laughs> ยามแรงๆครับ มานั่ง ชมสระน้ำ เพราะว่ามันโคกหนองนาด้วยครับ สระน้ำ สำหรับวันนี้ อยากมาชม เอาบรรยากาศ ยามแรงๆมาฝากครับพี่น้องเอาบรรยากาศแรงๆมาฝาก อยากผมดูร่มว่าอยู่อยู่บ้าน มันยัง ร่มแรงอยากมาดูบรรยากาศว่าอยู่กลางทุ่งมันสิซ้ำใดครับ อยู่กลางทุ่งมันจะจังใดคนวะ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องหรือว่า บรรยากาศ สระน้ำ สระแบบนี้ถ้าเราอยากขุดครับพี่น้องเด้อ ขุดแบบนี้ว่ามัน มันเก็บน้ำได้ม่มปีบ่ หรือว่าภาษาผู้เฒ่าก็ว่าน้ำฮอดฝนบ่น้ำม่มปีบ่สระน้อยนี่ลูกนี่ ฮอดเดือนหกฝนตกไหมก็ยังเหลือน้ำครับพี่น้อง เพราะว่าผ่านมาสี่ปีแล้ว เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ลุ่มที่สุดครับ ที่ลุ่มที่สุดในพื้นนาตรงนี้ครับพี่น้อง เฮ้ยน้ำเหลือ สำหรับจะไปเหตุการณ์เกษตรก็ได้ครับพี่น้อง เจ้าคือบ่เหตุการณ์เกษตรเนาะ <laughs> เฮ็ดอยู่บ้านเมื่อยแล้วครับโคกหนองนาก็เลยปล่อยไว้ หรือว่า เน้นเอาไว้กินปลา หรือว่า เป็นพวกหอยพวกหยังก็เคยเอามาหว่านลงอยู่ครับพี่น้องมันบ่ตู ก็เลยบ่เลี้ยงเพราะเฮาบ่ใครให้อาหาร แต่ก่อนนี่หอยเชอรี่ก็เคยเอามาลงหลายหอย หน้าก็มาลงหลายแต่มันบ่โตครับพี่น้อง ก็เลยเลยเน้นกินปลาธรรมชาติมากกว่าครับพี่น้องสระ หม่องนี่เด้อสระแห่งนี้ ก็ถือว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวได้ครับพี่น้องเด้อ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวได้โอ้ลมแรงครับพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมครับขอบคุณครับ